สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเที่ยวกันป่ะกลับมาสร้างความสนุกให้คุณผู้ชมแบบไม่รู้ลืมกันอีกแล้วนะคะเมื่อครั้งที่แล้วปิงปองแนะนำคาเฟ่สวยๆในพัทยากันไปแล้วอย่าง Cave Beach Club คาเฟ่ติดทะเลหรือว่าจะเป็น Grace and Gan Sweet Destination อาณาจักรแห่งความหวานและก็ยังมีคาเฟ่ตกหมึกพัทยาสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ใน YouTube นะคะและทริปนี้ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อปิงปองต้องฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการเที่ยวกันป่ะด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ปิงปองและทีมงานทริปนี้เนี่ยปิงปองจะมีที่พักในพัทยามาแนะนำแต่จะมีที่ไหนกันบ้างตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสถานที่นะคะถ้าใครมาพัทยาอยากจะให้มาพักที่นี่นั่นก็คือ
คาวบอยรีสอร์ทพัทยาค่ะ
คาร์บอยรีสอร์ทพัทยานะคะอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้มาพักเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีธีมมีกิมมิคที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับพี่ปาผู้จัดการของคาวบอยรีสอร์ทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รีสอร์ทของเรานะคะที่นี่ก็คือเป็นคาวบอยรีสอร์ทพัทยานะคะ ก็คือด้านในเนี่ยคือเราจะตกแต่งเป็นในสไตล์คาวบอยที่มีกลิ่นอายคาวบอยผสมผสานไปด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งหมด สี่ type แต่ว่าตอนนี้ที่เราเปิดให้บริการแล้วก็คือจะเป็นแค่ สาม type ก่อนนะคะ โซนแรกเนี่ยใกล้บริเวณสระว่ายน้ำใหญ่ที่ลูกค้าสนใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็โซนท้ายรีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นโซนแคมปิ้งก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบอารมณ์
อ๋อ
private เป็นจัดเลี้ยงเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อ๋อ นอกเหนือจากห้องพักสวยๆแล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมเยอะมากอย่างแรกที่อยากจะแบบ present มากๆนั่นก็คือนี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
เป็นอะไรคะ
prop นะคะ
<laughs>
ให้ลูกค้าได้เช่า จะมีกิจกรรมพายเรือ มีปั่นเป็ด ไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นน้องม้านะคะ ให้บริการขี่ชมวิวได้ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันแล้วก็ไปดูว่าห้องพักที่นี่เขาจะแบบสวยน่าพักขนาดไหนนะคะถ้าพร้อมแล้วพี่ปาพร้อมไหมคะ
ค่ะพร้อมค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปกันค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคาวบอยรีสอร์ทพัทยาเป็นรีสอร์ทสไตล์คาวบอยซึ่งการตกแต่งของที่นี่นะคะให้อารมณ์เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในเมืองคาวบอยของประเทศเม็กซิโกยังไงอย่างนั้นเลยค่ะเพราะตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีคาเฟ่เล็กๆไว้บริการสูตรกาแฟเฉพาะของที่นี่ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันค่ะ แล้วเขาก็มีจุดบริการแต่งตัวสไตล์คาวบอย เหมือนชุดที่ปิงปองใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าหมวก มีให้แต่งทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ มีกิจกรรมปั่นเรือเป็ด แล้วก็มีม้าไว้บริการให้นักท่องเที่ยวที่มาพักเนี่ยได้ขี่เดินชมความงามของรีสอร์ทกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยและน่าพักขนาดไหน ไปค่ะ ไปดูกัน
เรามาอยู่กันที่ห้องแรกแล้วนะคะคาวบอยรีสอร์ทห้องนี้คือ
เป็นห้อง Standard Room ค่ะ เป็นโซนที่ลูกค้าค่อนข้างชอบเยอะ ก็คือจะเป็นโซนที่ใกล้สระว่ายน้ำใหญ่ เปิดไปก็คือเจอสระว่ายน้ำเลย
อ๋อก็จะได้วิวแบบว่าเล่น่นงเล่นน้ำ
ใช ใช่ค่ะ ก็คือโซนเนี้ยของเราจะมีทั้งหมด สิบเก้า ห้องสำหรับลูกค้า สอง ท่าน วันอาทิตย์ แล้วก็วันถึงวันพฤหัสเนี่ยค่ะ จะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
อ๋อ
ค่ะราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วค่ะสำหรับ สอง ท่าน วันศุกร์เสาร์นักขัตฤกษ์จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้โปรโมชั่นก็จะเป็นห้องพักนะคะบวกคาเฟ่ตกหมึกพัทยา
ค่ะ อ๋อคาเฟ่ตกหมึก
ค่ะ ใช่ แพ็กเกจ แปดแปดแปด
จากพันสอง
ใช่
ก็ลดไปอีก
แปดแปดต่อหนึ่งท่าน
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์นักขัตฤกษ์จะอยู่ที่
ค่ะ
เก้าเก้าเก้า
แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแพ็กเกจที่ได้ห้องพักบวกกับตกหมึก
บวกกับตกหมึกด้วย
มีแบบเป็นแพ็กเกจสามวันสองคืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีแพ็กเกจสามวันสองคืนด้วย ก็คือในหนึ่งคืนแรกเนี่ยค่ะ จะไปที่คาเฟ่ตกหมึก
ค่ะ
นะคะ ในวันที่สองจะไปสวนน้ำ
คุณผู้ชมคะที่คาวบอยรีสอร์ทพัทยาเนี่ยไม่ได้มีแค่ห้อง standard นะคะ เขายังมีโซนคาวบอยทาวน์หนึ่งห้องใหญ่ที่สามารถเข้าพักได้ถึง หก ท่าน แถมมีมุมนั่งเล่นและสันทนาการที่ชั้นสองแบบส่วนตัวอีกด้วย หรือถ้าใครมากันเยอะกว่า หก ท่าน ทางรีสอร์ทก็มีบ้านหลังใหญ่ที่มีทั้งหมด ห้า ห้อง ท่ามกลางธรรมชาติไว้ต้อนรับ หรือถ้าจะมาเป็นกรุ๊ปใหญ่แค่ไหนเนี่ยทางคาวบอยรีสอร์ทพัทยาเขาก็รับได้หมดเลยค่ะ และที่นี่เนี่ยยังมีอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย ไว้บริการทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ จะมีเมนูอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่ง signature นะคะ ถ้าใครมาที่คาร์บอยรีสอร์ทพัทยา อยากจะให้มาลองอาหารที่นี่อร่อยมาก
ค่ะ ก็คือเมนูแรกของเรานะคะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ signature ของอาหารไทยเนาะจะเป็นเมนูปลากระพงสองใจค่ะ
ค่ะ
ก็คือด้านนี้นะคะก็คือจะเป็น
อ๋อ ราดพริก
ราดพริกสามรสนะคะส่วนด้านนี้จะเป็นยำสมุนไพรค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ
อันนี้ก็คือจะเป็น signature ของเราเช่นกันนะคะ พิซซ่าคาวบอยสีหน้าค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจใครที่มาพักหรือไม่ได้พักก็สั่งได้
ใช่ค่ะ
เราเปิดรายอาหารนี้ที่ให้สั่งตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มของทุกวัน
ห้าทุ่มเลยเหรอคะ
ใช่ ศุกร์ เสาร์
ค่ะ
และอาทิตย์จะมีเป็นดนตรีสดด้วย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราในทุกคืนวันศุกร์เสาร์จะมีโชว์กระบองไฟด้วย
สบายสบาย ค่ะ ที่นี่เหรอคะเดี๋ยวปิงปองค่ะจะเสียสละเองค่ะคุณผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวปิงปองจะลองชิมเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก
ปลากระพงสองใจจ้ะ
ทำไมชิ้นมันใหญ่จังเลยอะคะไม่เหมาะกับผู้หญิงสายหวานแบบหนูเลยอะค่ะ
มันค่อยๆค่อยๆทานก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเคถ่ายทำไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้จะให้ลองทานเป็นยำสมุนไพร
อันนี้อร่อยอะข้นมาก
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
จะทานแล้วนะคะ อืมคล้ายๆเมี่ยงเลยเนาะ
ใช่
อืมอืม คุณผู้ชมอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ อยากจะให้มาลองทานกัน ใครที่ผ่านมาแล้วกันได้มาพักก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยกิจกรรมเยอะมาก เดินทางยังไงคะ
เอ่อก็สถานที่ตั้งนะคะของคาวบอยรีสอร์ทพัทยานะคะ
ตั้งอยู่
อยู่ห้วยใหญ่ชากแง้วค่ะ ตำบลห้วยใหญ่
ค่ะ
อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ เดินทางมาเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยคือสะดวก ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็คือจะเป็นที่แฟนเพจนะคะคาวบอยรีสอร์ทพัทยาค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด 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 เก้า ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด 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 เก้า นะคะ คุณผู้ชมโทรมากันได้แต่เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นช่องทางการติดต่อแล้วกันเผื่อใครอยากจะสำรองจริงๆเขามีแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจรวมท่องเที่ยวด้วยเผื่อถ้าใครมาวันที่เป็นวันศุกร์เสาร์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าแบบ plan ไว้แล้วรีบจองค่ะที่นี่คือดีทุกอย่างจริงๆค่ะใครที่สนใจลองมาพักกันดูนะคะสนุกแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่ปาคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียของเราจะต้องกินกันต่อค่ะกินกันต่อนะคะไหวไหมคะ
โอเคค่ะ ไหวอยู่ค่ะ
ไหวอยู่เนอะเรื่องกินได้อยู่แหละหนูสบายมาก
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามาพักที่คาวบอยรีสอร์ทที่เดียวครบจบในตัวจริงๆค่ะ เพราะนอกจากที่พักจะเยอะแล้วที่นี่อาหารอร่อยมากๆ ปิงปอง confirm เลยค่ะ และปองยังมีอีกหนึ่งโซนนะคะที่อยากจะแนะนำในคาวบอยรีสอร์ทเป็นโซนที่พักที่ปองเนี่ยชอบมากๆค่ะ โซนนี้เลยค่ะ Exclusive Dome เต็นท์โดมที่แค่ดูภายนอกเนี่ยก็สวยสะดุดตาแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวตามปิงปองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
มีอ่างด้วยโอ้ยอันนี้ชอบอ่ะ ดีไปหมดเลยอ่ะ ถามก่อนเลยดีกว่าราคาห้องนี้ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดา
ค่ะ
นะคะ อาทิตย์ถึงพฤหัสอยู่ที่ พันแปดร้อย รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะอยู่ที่ราคา สองพัน ค่ะ
อ๋อ
โซนนี้ก็คือจริงๆเหมาะสำหรับคู่รัก
คู่รักนะคะเปิดม่านได้แล้วก็ดูทีวีมีอ่างอ่างไม้โอ๊กนะคะ
เนาะคู่รัก ใช่
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำเพราะมันเป็นห้องน้ำในตัว
เป็นโซนที่ดึงดูดลูกค้าเหมือนกัน
ตรงนี้คือรายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ ดีอันนี้พี่บองแนะนำแบบ recommend มากๆ อยากจะให้มาพักห้องนี้กัน
ใช
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันค่ะว่าเป็นยังไง
่
ขออนุญาตนอนก่อนสักตื่นได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ในอ่างน้ำไหมคะ
อาบน้ำก่อนผมกลัวจะไม่ได้อาบนะคะน้ำไป
เอา
ค่ะ
อีกหนึ่งโซนที่ปิงปองต้องแนะนำให้ได้ค่ะ นั่นก็คือโซนคาวมินิ ห้องพักขนาดเล็กน่ารักที่มีกลิ่นอายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ปิงปองเนี่ยต้องขอยกให้คาวบอยรีสอร์ทเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่สวยแล้วก็ตกแต่งได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่พักดีๆอยู่แล้วแล้วก็ปิงปองแนะนำต้องที่นี่เลยค่ะคาวบอยรีสอร์ทพัทยาค่ะ และใครดูอยู่แล้วบอกว่าเป็นสายปาร์ตี้ชอบเสียงดังๆ ปิงปองแนะนำพูลวิลล่าแห่งนี้เลยค่ะมิลาโนพูลวิลล่าบ้านพักสองหลังบนเนื้อที่เกือบหนึ่งไร่ที่มีห้าห้องนอนสิบเตียงใหญ่ พร้อมห้องคาราโอเกะขนาดใหญ่ โต๊ะแอร์ฮอกกี้ โต๊ะพูลมุมถ่ายรูปสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ สไลเดอร์ ครบครันจัดเต็มทุกความบันเทิงจริงๆค่ะ เขารวมความสนุกไว้ที่นี่ที่เดียว จะสนุกขนาดไหนเนี่ย ไปดูปิงปองและมดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจพูลวิลล่าที่พักที่ปองพักอยู่ตอนนี้เนี่ยติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปองขึ้นรายละเอียดไว้ให้ ต้องรีบจองกันนะคะ และถ้าบอกว่ามาจากรายการเที่ยวกันป่ะที่นี่เขามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
Way, away out of this place. Just gotta follow our tracks.
คุณผู้ชมคะตามธรรมเนียมของรายการ ถ้ามาเที่ยวพัทยาเนี่ย ปองจะแนะนำร้าน hangout ชิลๆให้หนึ่งร้าน ทริปนี้ปองเลยขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ มหานครพัทยา ร้านนั่งชิลกึ่งผับที่มีทั้งดนตรีสดและก็ อี ดี เอ็ม มีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มไว้บริการ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ บอกปิงปองมาว่าอาหารที่นี่เนี่ยเขาอร่อยมากๆ จะจริงแค่ไหน ตามปิงปองไปชิมกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านถ้าใครมาพัทยาต้องมาให้ได้นะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ นั่นก็คือร้าน
มหานครค่ะ
โอ้ แบบต้องส่งไปให้ alert นิดนึงนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ เราก็มาอยู่กับพี่แวนกัปตันของร้านนี้
ค่ะ
ร้านมหานครเขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆ เดี๋ยวให้พี่แวนแนะนำก่อนดีกว่าว่า อาหารที่เตรียมมาให้วันนี้มีเมนูอะไรกันบ้าง
ค่ะ นี่คือไก่ทอดตะไคร้นะคะ
ลูกค้าสั่งเยอะ
ค่ะ ลูกค้าสั่งเยอะมาก
อ่าโอเค อันนี้เป็นไก่ทอดตะไคร้นี่ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ จานที่สองคือเอ็นไก่ทอดค่ะ
เอ็นไก่ทอดอันนี้ก็
ค่ะ นี่คือ
signature
ค่ะ จานที่สามก็คือข้าวโพดมหานครค่ะ
ค่ะ อ่าโอ้ยไม่ค่อยเห็นนะ
ค่ะ
มันจะเป็นข้าวโพดแบบนี้จานที่สี่มานี่เลย
จานที่สี่ค่ะ ก็ชื่อผัวและยำนะคะ หรือว่ายำ
อ่ะเดี๋ยวนะไปชื่ออะไรนะคะ
ผัวและยำค่ะ
หัวละยำค่ะ
ลูกค้าสั่งเยอะมากนี่ก็คืออาหารหลักเลย
นี่อาหารหลักอาหารหลักคือคนสั่งเยอะอะคะอ๋อ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอเค
ตำปูปลาร้ากุ้งสดค่ะ
เออ อ่ะมาที่เมนูสุดท้ายนี่
ค่ะสุดท้ายค่ะ เย็นตาโฟหม้อไฟค่ะ
อ๋อแต่เป็นเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟหม้อไฟ
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะ
อุ๊ยสั่นนิดหนึ่ง
พี่แวนแบบมือสั่นเลยเพราะว่าตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้างคะ?
อืมอร่อยมากเล็งอันนี้อยู่ข้าวโพดข้าวโพดอืมที่นี่ปกติเราก็มีดนตรีสดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีค่ะ
คนเยอะทุกวันเลยไหมคะพี่แวน
เยอะทุกวันเลยค่ะ แน่นร้านทุกวันเลย รับประกันความนัวค่ะ ใครที่เมาคือส่างเลย
อ่ะใครเมาแนะนำเมนูนี้สั่งเลยนะคะ
ใช่
มันดีมาก
เผ็ด <chuckles>
มันคือส้มตำที่ตามหา ยังมีอีก signature หนึ่งของที่นี่ พี่แวนก็จะช่วยปิงปองกินด้วยรอบหน้า ต้องช่วยแล้วนะ เดี๋ยวพี่แวนต้องกินด้วยแล้วค่ะเนี่ยมาค่ะมากินด้วยกัน
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเมนู signature ที่จะต้องมาทานให้ได้นะคะในไลน์เครื่องดื่มนั่นก็คืออันนี้ก่อน
คูล็อกค่ะ
คูล็อกและ
บี ห้าสอง นะคะ
บี ห้าสองซึ่งวันนี้พี่แวนจะช่วยปองใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ทิ้งปองไว้โดดเดี่ยวนะคะเพราะว่าทุกเทปส่วนใหญ่จะโดดเดี่ยวมากเลยค่ะช่วยกันนะ
ได้ค่ะ
อยู่นะไหวนะโอเค
ไหวค่ะ
มาคุณผู้ชมอันนี้คือ
บี ห้าสอง ค่ะ
บี ห้าสอง อ่า
อุ้ย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงค่ะ มันแรงไหมคะ
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก ค่ะ
มันแรงไหมคะ
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ไม่แรงหรอ อืมอร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะคุณผู้ชมมาแล้วลอง มันจะมีความแบบติดปลายช็อกโกแลตนิดนึงมาล้างปากกันด้วย
ค่ะ คูลอฟค่ะ
คูลอฟเป็น
ตัวเด่นของร้านเลยค่ะ
อยากได้สีไหนเลือกเลือก
มีกันละกัน
เอาสีชมพูอ่ะเดี๋ยวหนูเอาสีเขียวมา อ่า
พร้อม
โอเค
พร้อมแล้วนะ
อันนี้โอเคเบาๆทานได้ สบายๆรู้ตัวอีกทีร่วงแล้วนะคะ อร่อยขนาดนี้แล้วร้านน่านั่งบรรยากาศดีเพลงเพราะขนาดนี้ถามเลยแล้วกันว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ติดต่อทางเพจมหานครนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สาม สอง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ
อ่าติดต่อได้หลายทางเลยนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากมานะคะ
ค่ะ
inbox มาจองโต๊ะก่อนเพราะว่าที่นี่เนี่ยสามทุ่มโต๊ะก็เต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตไปสนุกกันต่อก่อนนะคะเทปหน้าปิงปองจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมเนี่ยต้องรอติดตามนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อีกสักแก้วไหมคะ นี่เริ่มไปแล้วนะคะเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงร้านปิดนะ
เอาอีกแก้วหนึ่งค่ะมาสีส้มค่ะ
อ่ะสีส้มก็ได้ค่ะ พร้อมยังคะ
หนึ่งสองสาม
สั่นแล้วเนี่ย
ไปค่ะกินแบบเกาหลี
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ